<laughs> เอาแล้วค่ะ เขากำลังทำภารกิจอะไรก็ไม่รู้ค่ะ ภารกิจเสริมค่ะ
เรียกกดปุ่มสตาร์ท
เอาแล้วเล่นเกมโชว์ค่ะ ดูผู้ให้กำลังใจ ใส่คุยลุยเซ็นนะคะคลิปนี้ เอฟ ซี เอฟ ซี เอฟ ซี เต็มเลยค่ะ ต้องการอะไรจากสังคม ดูสหายตามติด พี่ตุลพี่ตุลคนดังของเรา สนุกไหมคะ
ยังครับยังไม่เริ่ม
อ๋อยังยัง มีมากพวงมาลัย พวงมาลัยน้ำชัยนะ ซอมบี้กระจายอ่ะ
action เลยดิ แล้วแม่งเอาแก้มไปเอาแก้มไปติดกับเอาแก้มไปติดกับ
คนมองทั้งห้างแล้วค่ะ ดูเด็กดูเด็กเด็กน้อย